ถ้าเกิดว่าช่วงเวลานี้มีจิตวิญญาณของพี่น้องของข้าของเราสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังท้อถอยอยู่มาดูมาแก้ไขตรงนี้ด้วยกันนะมาแก้ไขในตรงนี้ด้วยกัน ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่6ข้อที่16บอกว่าอะไร พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงยืนที่ถนนและมองให้ดี และถามหาทางโบราณนั้นว่าทางดีอยู่ที่ไหนแล้วจงเดินไปในทางนั้นและให้จิตใจของเจ้าได้ความสงบ แต่เขาประเด็นนี้ตัดไปนะเอาแค่นี้นะคะเอาในประเด็นตอนต้นพระยาเวห์ตรัสว่ายืนอยู่ที่ถนนมองดูให้ดีถามทางว่าทางไหนดีแล้วก็เดินไปทางนั้นแล้วให้จิตใจของเราได้รับความสงบ เอาล่ะสิ่งที่อินเคยเทศนาจากพระวจนะตอนนี้สามารถมาเชื่อมโยงกับภาวะจิตวิญญาณของเราถดถอยได้ดีเลยค่ะมี4อย่างในตรงนี้นะมี4อย่างที่เราต้องระมัดระวังว่าเอ๊ะทำไมนะถึงได้เกิดภาวะจิตวิญญาณของเราถดถอยหนึ่งคืออะไรเรายืนไม่ถูกที่ไง เรายืนไม่ถูกที่ เราเอาตัวของเราไปอยู่ในที่ที่เราไม่ควรอยู่ที่ที่เราไม่ควรยืนที่ที่เราไม่ควรใช้ชีวิตที่ที่เราไม่ควรทำงานเอาล่ะถ้าคุณยืนอยู่ผิดที่จิตวิญญาณของคุณถดถอยได้คุณยืนอยู่กับกลุ่มคนที่ผิดหรือว่ากลุ่มคนที่จิตวิญญาณของเขาไม่ได้สูงมันก็จะดึงให้ชีวิตของเราต่ำลงและจะทำให้ชีวิตของเราถดถอยดังนั้นตั้งสติวันนี้ถ้าจิตวิญญาณของคุณถดถอยลองดูจุดยืนสิคะคุณยืนถูกที่หรือเปล่าถ้าคุณยืนอยู่ในที่ที่ถูกต้องเนี่ยจิตวิญญาณของคุณจะไม่ถดถอยอันที่สองไม่ใช่ยืนถูกที่เท่านั้นอันที่สองมองให้ถูกทางมองให้ถูกทางคำถามคือตอนเนี้ยการที่คุณบอกว่าจิตวิญญาณของคุณถดถอยคุณกำลังมองอะไรคุณเพ่งมองที่ปัญหาคุณเพ่งมองที่สถานการณ์คุณเพ่งมองคนที่ทำให้คุณทุกข์ยากลำบากหรือคุณกำลังเพ่งมองพระเจ้าผู้แก้ไขปัญหาให้กับคุณถ้าเกิดว่าสายตาของเรามองผิดที่มองผิดทางแทนที่คุณจะมองพระเจ้าที่แก้ไขปัญหาคุณไปมองที่ปัญหาจิตวิญญาณของคุณถดถอยทันที และในประการที่3เมื่อกี้บอกว่าอะไรยืนให้ถูกที่มองให้ถูกทางถามให้ถูกคน เวลานี้ถ้าคุณมีปัญหาคุณต้องการกำลังใจคุณต้องการกำลังเสริมคุณต้องการคำปรึกษาแล้วก็คุณต้องการคำแนะนำที่ดีคำถามคือคุณไปปรึกษาใครคุณปรึกษาถูกคนไหมคนที่ให้คำปรึกษาของคุณเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณหรือเปล่าเขาให้คำปรึกษาที่ทำให้คุณสูงขึ้นหรือทำให้คุณต่ำลงเขาให้คำปรึกษาในทัศนคติของมนุษย์หรือเขาให้คำปรึกษาในทัศนคติของพระวจนะของพระเจ้าถ้าคุณปรึกษาผิดคนจิตวิญญาณของคุณจะถดถอยแต่ถ้าคุณปรึกษาถูกคนจิตวิญญาณของคุณจะฟื้นฟูนะคะและในประการที่4ตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะก็คือว่าการเดินในทางที่ถูกต้องการเดินในทางที่ถูกต้องก็คือว่า ถ้าเราเดินผิดทางอ่ะเราเดินผิดทิศเราเดินผิดทางอ่ะยังไงเราก็ไม่มีวันที่จะมีความสุขดังนั้นตอบโจทย์นะคะวันนี้ตอบโจทย์สำหรับสถานการณ์ที่เราต้องเจอในเรื่องของจิตวิญญาณที่ถดถอยอันนี้เราพูดกันแบบผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเลยนะอันนี้เราพูดกันแบบผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเลยก็คือว่าถ้าวันนี้คุณเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือว่าจิตไม่ต้องเป็นผู้รับใช้ก็ได้เอาเป็นว่าคุณเป็นผู้เชื่อแล้วคุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณถดถอยคุณสำรวจสิ่งนี้สี่สิ่งนี้ด้วยกันพระวจนะกำลังมาเตือนคุณว่าคุณกำลังยืนอยู่ถูกที่ไหมคุณยืนอยู่ในที่ของพระเจ้าหรือคุณเอาตัวเองออกไปอยู่นอกพื้นที่การปกป้องของพระเจ้าบางคนพอมีปัญหาก็ออกจากพื้นที่ของพระเจ้าออกจากคริสตจักรค่ะออกจากชุมชนของพระเจ้าออกจากบรรยากาศของการสามัคคีธรรมคุณยืนผิดที่แล้วคุณยืนผิดที่คุณจิตวิญญาณจะไม่ได้รับการฟื้นฟูสองถ้าคุณมองไม่ถูกทางจิตวิญญาณของคุณก็จะตกต่ำลงได้วันนี้เลือกมองที่พระเจ้าและการที่เราเข้ามาอธิษฐานด้วยกันน่ะอย่างน้อยที่สุดน่ะมันเป็นการที่คุณกำลังส่งสัญญาณกับพระเจ้าว่าลูกเลือกมองที่พระเจ้านะปัญหามันมีเยอะแหละแต่ว่าลูกเลือกมองที่พระเจ้าแล้วเรารู้ว่าการมองที่พระเจ้าการอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์พระเจ้าจะช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณให้กับเราได้อันที่สามข้อควรระมัดระวังค่ะ คุณปรึกษาถูกคนไหมคุณถามถูกคนไหมเวลาที่คุณต้องการคำตอบเวลาที่คุณต้องการคำแนะนำดีๆถามให้ถูกคนถามผู้นำในฝ่ายจิตวิญญาณถามคนที่คุณจะไว้ใจได้นะคะแล้วก็ในประการที่4ก็คือเดินให้ถูกทางบางคนถามแล้วรู้ทางแล้วแต่ไม่ยอมเดินให้ถูกทางจิตวิญญาณของคุณก็ถดถอย
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ